สวัสดีครับผม พบกับป๋ายุทธ"Paayut Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ เมนูที่ไม่ค่อยได้ทำกินแล้วครับ เมนูนี้นะครับ ปลานึ่งครับ ปลานึ่ง แต่ใส่กระทะครับ นี่นะครับ ร้อนเลยครับ ร้อนเลย ปลานิลครับ ใส่ตั้งโอ๋นะครับ ใส่กะหล่ำปีขิง แล้วก็มะเขือนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวกับซอสฝาเขียวนะครับ นี่เป็นแจ่ว แล้วน้ำร้อนใส่ นะครับ โอ้ น้ำ เป็นน้ำผักน้ำปลาครับ มันเลยนะ ปลานิลจาก เขาเรียกว่าปลานิลจากอ่างเก็บน้ำนะครับ ทับเสลา นะครับ ผมก็จะใส่มะนาวนะครับ มะนาวลงไปนะครับ ผมยังมีมะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกนะ นี่ครับ มะระขี้นก กินด้วยนะครับ วันนี้กินข้าวสวยครับ กินให้อร่อย ราดน้ำพริกก่อน นะ ผักปลาครับ โอ้โห ดูเลยครับ จะขนาดไหน โอ้ ควันร้อนนะครับ โอ้ สุดยอด กินน้ำหน่อย นอกจากนี้ผมยังใส่ไข่ด้วยนะครับ เนี่ย ไข่อยู่ข้างนี่ครับ เนี่ย ขาวๆ เนี่ย เดี๋ยวขอกินปลาก่อน กินปลาก่อนครับ หอมตั้งโอ ร้อน ไข่ ร้อนเลยครับ มะระขี้นกหน่อย นี่ กินอย่างนี้เลย ร้อนครับ รสชาติดีมากครับ เน้นปลากับผัก นี่ครับปลา เนื้อปลาขาวๆ ขาวจั๊วะ ไข่ มะเขือ ยังไม่ได้เปิดกะหล่ำปลีครับ กะหล่ำปลีอยู่ข้างล่าง กะหล่ำปลีตะไคร้ รองอยู่ข้างล่างครับ อันนี้น้ำของผักนะครับ ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็น้ำของกะหล่ำปลี ระวังก้างครับ เสียงกบเขียด เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ โอ้โห นอนหลับดีมาก มะเขือ ขิง หอมมาก ตั้งโอครับ โอ้โห บวกขิง น้ำซุป น้ำซุปเพื่อสุขภาพมากครับ หวาน หวานเพราะว่าผม นี่ครับ <coughs> นี่ครับ กะหล่ำปลีครับ รองปลา รองตัวปลาอยู่ ให้เย็นนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาจัดเนื้อปลาก่อน แจ่วราดลงไปครับ นี่ครับ เนื้อปลา ถ้าเราหั่นเป็นท่อนๆ เนี่ยกินง่ายนะ เป็นตัวกินยากครับ เหมือนเดิมครับ เช็คก่อน ก้างไหม ไม่ก้าง โอ้ย เนื้อปลา กระเทียม ไข่ นะครับ ไข่แดง ยอดนะ หวาน ปลาสองตัวนี้ผม <coughs> เอ้ย ปลาผมไปหามาครับ ไม่ได้ไปหามาเองนะ ผมซื้อมา ขิง แซ่บเลย โอ้ สุดยอดครับ ให้น้องหมาครับ เอากระดูกใหญ่ก่อน ขอบคุณที่ตามชมครับ ขอให้อยู่ดีมีความสุข สวัสดีครับ